น้องตำรวดีครับก็เดีย๋ยววันนี้มาดูเด็กขี้งแงกันนะนี่เห็นไหมเด็กขี้แงคนนี้นครับนี่เด็กดื้อที่สุดในโลกนะเป็นเด็กที่พิเศษมากนะเด็กขี้แงคนนี้นะครับดูดูซะให้เต็มหน้าเลยครับนี่เด็กขี้งแงฮะเห็นไหมครับเด็กขี้งแงเห็นไหมครับเด็กขี้งแงเห็นไหมครับนี่ เยวครับเด็กขี้งแอเห็นไหมครับมันไม่งแอเลยมั้งฮฮะฮอยากโดนถอดอยากโดนอดกางเกงเหอไอเจ้าเด็กขี้งแอเจ้าเด็กขี้งแอเจ้าตุ๊ดนะฮะฮะฮอะไรเอาอีกไงเอาอีก้ยเอาอีกไงฮฮะเอาอีกฮฮะ ด้อุ้ยเอาแล้วะเอาอีกไฮะฮะเอาอีกเอาอีกไหฮะเอีไม่เอาล้วเอาอีกไฮะฮะเอาอีกไฮะฮะดูนะองลององโอร่อยมย่ะดูนะนี่เด็กแ่ตาายบอกให้มานอนนี่เดี๋ยวไปส่งเลย เด็กขี้แงฮะนอนแล้วครับเกาะเด็กขี้แงที่สุดในโลกนะครับบ๊ายบายครับ